พอดีว่าหลวงตาบอกว่าเวลาที่ ขออนุญาตหรือว่าขอเลขหลวงปู่อย่างเงี้ยค่ะหลวงปู่จะไม่ค่อยตอบใช่ไหมคะ
ใช่
หนูก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่หนูสัมผัสเนี่ยมันใช่หลวงปู่จริงๆหรือเปล่า เวลาที่หนูถามอะค่ะพอหนูถามบ่อยๆอะท่านก็จะบอกว่า งั้นเองก็เรียนเลยสิ เรียนวิชาดูเลขเลยสิ
เออใช่
สาธุค่ะ
เออ
เสร็จแล้วก็มันเหมือนกับว่า พอท่านพูดแบบนั้นน่ะหนูก็ไม่แน่ใจว่าหนูต้องทรงอารมณ์แบบไหนมันถึงจะเห็นหรือว่าสัมผัสแต่หนูก็ทำใจสบายๆก็เลยอยากเล่าประสบการณ์เล็กๆให้ฟังนะคะ
แต่ที่ อยู่กับท่านมานานหลายสิบปีเนี่ยนะ บางคนเนี่ย ท่านก็สอนอยู่นะ บางคนท่านเขาบอกนะหวยอะ ลอตเตอรี่เนี่ย แต่มีหลวงตากันนะท่านไม่ให้ แต่เราถ้าอาจจะให้ก็ได้
สาธุค่ะเพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตอนพอท่านพูดประโยคนั้นเสร็จอะหนูก็เริ่มสวดมนต์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่ามีอยู่วันหนึ่งสวดไม่นานนะคะหลังจากที่ได้ยินแบบนั้น ก็เหมือนว่าเข้าไปในครัวค่ะแล้วก็วางกระทะตั้งปกติปรากฏว่าในกระทะค่ะมีผีเสื้อแบบตัวใหญ่เกือบเท่ากระทะเลย อยู่ในกระทะหนูก็ มาบอกอย่างนี้เลยเหรอคะ ซึ่งแม่เคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเป็นผีเสื้อเนี่ย40
อ๋อ อ๋อ
เสร็จแล้วปรากฏ ว่าหนูก็ งั้นรอเดี๋ยวนะหนูขอยืนยัน ผีเสื้อรออยู่ก่อนนะหนูก็ไปวิ่งหาโทรศัพท์มาเพื่อจะถ่ายรูปเพื่อเป็นยืนยันว่าหนูเห็นจริงๆเขามาจริงๆให้คนอื่นได้รู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าไปหยิบโทรศัพท์มาจะถ่ายรูปเขาบินขึ้นไปเลยอะค่ะบินเหมือนไม่ให้ถ่าย เสร็จแล้วปรากฏว่าพอหันไปอีกทีนึงไม่รู้หายไปตอนไหนปรากฏว่าในคืนวันเดียวกันนะคะหลวงตา หนูก็นอนปกติก็สวดมนต์เหมือนที่เปิดเทปแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆจนหลับทุกวันทุกคืนนะคะ ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะ หนูเห็นวิญญาณนะคะเหมือนกับเป็นผู้หญิงแล้วเขาหันหน้ามาแล้วทำท่าน่ากลัวมากแล้วหนูก็ในฝันเนี่ยหนูก็วิ่งหนีวิ่งวิ่งจนเหนื่อยอะหลวงตาก็ได้ยินเสียงหลวงปู่ว่า เองจะหนีทำไม ทำไมเองไม่แผ่ให้เขาเขาให้เองอะช่วยเขา เหมือนกับในฝันหนูก็ตั้งสติ แล้วก็น้อมบารมีหลวงปู่แล้วก็แผ่ให้เขาพอแผ่เสร็จอะค่ะเหมือนกับวิญญาณน่ะเขาว่าออกจากร่างแล้วเขาก็หันมาแล้วเขาพูดว่า40นะคะ แล้วงวดนั้น มันออก40
มันออกไหม40น่ะ
ออกค่ะแต่ว่า เขาไม่เอาเงินมาให้หนูอะค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ปกติแล้วเขาก็จะโอนมาให้ใช่ไหมคะเว้ยวันนี้เขาไม่โอนมาให้เราก็
คือถูกแต่เจ้าไม่จ่าย
อ๋อถูกแล้วเจ้าไม่จ่าย
เพราะผีเสื้อมันบินหนี
อ๋อ นี่
ไม่ใช่ค่ะขอโทษทียังเล่าไม่จบอีกไม่ถูกจริงๆค่ะเสร็จแล้วปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย ด้วยออนไลน์ของเขาว่ามีปัญหาเขาโอนเงินให้ไม่ได้เขามาตอนประมาณเราก็ไปเปิดดูเอ้ยเราถูกนี่นาแต่ไม่เป็นไรเขาจะให้หรือไม่ให้ก็เรื่องของเขาแล้วเพราะว่าเราได้ทำไปแล้วเราแค่พิสูจน์ว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินมันจริงหรือเปล่าปรากฏว่าบ่ายวันนั้นนะคะเขาก็มาเขาบอกเขาโอนไม่ได้โทรศัพท์เขาเสีย เอาเงินสดมาให้ที่อยู่เลยค่ะ แต่จะบอกว่า10 บาทเท่านั้นนะคะ ตื่นเต้นเหมือนเป็นล้าน วันนี้หนูตาค่ะหนูได้บุญมากเลยทุกคนมีความสุขหนูก็มีความสุขมากๆขอบคุณนะคะ
เอาไม่ใครมีอะไรถาม
น้องคนนี้อะค่ะน้องใส่หมวกอะค่ะลูกหนูจะถามใช่ไหมลูก ขอไม่ค่ะ
อย่าให้เกิน5 บาทใช่ไหม
ฝากส่งไมค์ให้น้องหมวกแดง
อ้าวนี่ไงใกล้ๆเนี่ย
น้องวิน ได้ละ
กับหลวงตาค่ะ หนูเพิ่งบวชชีไปนะคะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน
เอาแล้วสึกทำไมล่ะ
ที่บ้านตามค่ะ
อ๋อที่บ้านตาม
ใช่ หนูตั้งใจบวชให้หลวงตานะคะ เนื่องในวันเกิดหลวงตา1
โอ้
เดือน อธิษฐาน1 เดือนค่ะ
สาธุ
แล้วก็ครบอธิษฐานเรียบร้อยแล้วที่ บวชเพราะว่าวันเกิดหลวงตาด้วย แล้วก็วันเกิดหนูด้วยนะคะ
โอ้สาธุ
ใช่ค่ะ ก็คือหนูจะบอกว่าการไปบวชของหนูเป็นทุกข์มากค่ะหลวงตา
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูหนีที่บ้านไปบวชค่ะ ที่บ้านไม่ให้หนูบวช
อ้าว
หนูหนีไปเลย
โอ้ โอ
ใช่แล้วก็ไปอยู่นั่นก็คิดถึงที่บ้านมากค่ะ
้
ทุกข์มาก แล้วก็ช่วงประมาณ
โอ้
บวชได้ประมาณ2 สัปดาห์ค่ะหลวงตา สวดมนต์ช่วงรอบบ่ายค่ะ คิดถึงที่บ้านมาก เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบไม่อยากคุยกับเรา เพราะเราก็ดื้อนิดนึงเราหนีมาค่ะ ก็คิดถึงที่บ้านก็สวดมนต์ก็ ทำอะไรไม่ถูกคิดไม่ออกจับภาพหลวงปู่ไม่ได้สวดก็ไม่มีสมาธินึกถึงแต่ที่บ้านอย่างเดียว ก็เลยอธิษฐานขอหลวงปู่ว่า หนูอ่ะอยากรู้ว่าตอนนี้ที่บ้านเขาเป็นยังไงบ้าง เขาไม่โทรไม่ติดต่อไม่ทักไม่อะไรหนูเลย หนูกลัวว่าแบบที่บ้านแบบจะตัดหางปล่อยวัดหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยอธิษฐานหลวงปู่ว่าหนูอยากรู้ว่าพ่อแม่หนูเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยหนู จริงๆหนูจะบอกว่าหนูเป็นเด็กที่สวดมนต์ไม่เก่งเลยค่ะไม่เคยเห็นภาพไม่เคยมีนิมิตคุยกับหลวงปู่ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้สักอย่างเลยแต่จังหวะที่หนูเศร้ามากหนูก็ตั้งจิตถามหลวงปู่ว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้างเท่านั้นนะคะก็อยู่ดีๆหนูก็ ไปยืนอยู่หน้าบ้านตัวเองเลยค่ะ คือจังหวะที่หนูยืนอยู่หน้าบ้านหนูตกใจมากหนูช็อกมากเลยเพราะว่ามันเหมือนจริงมากและหนูก็ยังได้ยินเสียงบทสวดอยู่ ทุกอย่างแล้วก็รู้สึกว่าหนูนั่งอยู่ในถ้ำเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่า เหมือนอะไรก็ไม่รู้แบบเหมือนจิตอีกจิตหนึ่งมันอยู่ที่บ้านแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหลวงปู่อยากให้หนูกลับบ้านจริงๆหนูก็จะลองดูทุกอย่างมันเหมือนจริงมากหนูเดินตั้งแต่เดิน เข้ากระไดบ้านเดินเปิดประตูบ้านทุกอย่างเหมือนจริงมากหนูภาพที่หนูเห็นก็คือ หนูเห็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ในบ้านแล้วก็ร้องไห้ หนูก็เลยจับหลวงปู่ถามอีกค่ะว่า คุณพ่อคุณแม่เป็นทุกข์มากใช่ไหมที่การมาบวชของหนูในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เศร้ามากมาเห็นพ่อแม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ขอหลวงปู่ว่าหลวงปู่ช่วยคุยกับพ่อแม่ให้หน่อยแล้วก็หลวงปู่ช่วยครอบวิมานให้พ่อแม่ให้หน่อยรักษาพ่อแม่ปรับธาตุขันธ์ให้พ่อแม่อารมณ์ดีหน่อยเท่านั้นหนูก็เห็นเหมือนว่าเป็นคล้ายๆลูกโป่งอะค่ะหลวงปู่หลวงตาเป็นครึ่งวงกลมสีใสๆครอบบ้านหนูทั้งหลังเลยหนูก็ตกใจว่าแค่หนูพูดแค่นี้แล้วมันเป็นอย่างที่หนูคิดทุกอย่างเลยหรออะไรเงี้ยหนูก็ลองอีกว่า งั้นหนูเคยได้ยินว่ามีคนเคย ให้หลวงปู่ครอบวิมานบ้านให้แล้วก็อธิษฐานให้หลวงปู่มาอยู่ตามทิศของบ้านนะคะหนูก็เลยอธิษฐานว่าหลวงปู่ช่วยอยู่บนหลังคาบ้านหนูได้ไหมคะ เท่านั้นหนูก็เห็นหลวงปู่อยู่บนหลังคาบ้านหนูจริงๆหนูก็เลย ต่ออีกว่างั้นจริงๆอ่ะหนูอ่ะเป็นคนที่ทำงานแล้วหนูก็จะแบ่งเงินให้พ่อแม่ตลอดแต่ว่าการที่หนูมาบวชครั้งนี้ค่ะหนูไม่มีรายได้ว่าหนูลาออกจากงานไปบวชและหนูก็ไม่ได้มีเงินให้พ่อให้แม่ด้วยหนูบอกว่าหลวงปู่หนูขอเงินได้ไหมคะเท่านั้นหนูก็เห็นเป็นก้อนเมฆอะค่ะเป็นก้อนเงินใหญ่ๆแล้วก็ถล่มลงมาใส่บ้านหนูเหมือนเม็ดฝนแต่ว่าเป็นแบงค์เงินนะคะ หนูก็เลยโอ้หนูดีใจมากหนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ทีนี้หนูก็เลยคิดว่าถ้าไปบ้านได้งั้นหนูขอไปวัดสแกค่ะหลวงตา หนูก็ไปวัดสแกไปกราบหลวงปู่ที่วัดสแกทีนี้หนูก็มีความรู้สึกว่าหนูวาร์ปมาคนเดียวค่ะหลวงตา หนูก็เลยพ่อแม่หนูเขาไม่เคยเข้าวัดทำบุญเลยหนูก็เลยอธิษฐานว่างั้นหนูขอให้พ่อแม่มาด้วยได้ไหมคะเท่านั้นพ่อแม่หนูก็วาร์ปตามหนูมาอีก แต่ว่าหนูอ่ะ อย่างหนึ่งที่หนูน้อยใจมากคือพ่อกับแม่ไม่ยอมเข้าไปกราบหลวงปู่ในกุฏิอะค่ะหนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นให้อาหารปลาก็ได้ทุกอย่างมันเหมือนจริงมากหนูคิดอะไรมันเป็นอย่างนั้นตลอดหรือแม้กระทั่งอันนี้มันเรื่องมันยาวนิดนึงแต่จะย่อๆนะคะคือแล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่มีเงินเลยแต่ว่าหนูอยากชำระหนี้สงฆ์เท่านั้นในมือหนูก็มีเงินนะคะ หลวงตาคือทุกอย่างมันเหมือนเสกได้เลยอ่ะมันมีเงินอยู่ในหนูก็มองมือตัวเองเอ้าเป็นแบงค์พันแล้วหนูก็อธิษฐานชำระหนี้สงฆ์ในวัดสแกไปแต่ว่าหนูคิดช้าไปค่ะหนูอยากจะได้เป็นปึกอยู่แต่จริงได้แค่แบงค์เดียว
หลวงตาคะอย่างเงี้ยคือน้องเขาสามารถเขามีความศรัทธาหลวงปู่แล้วเขาก็เลยเชื่อมกับหลวงปู่ได้
และที่
มันเป็นนามธรรม
เป็นนามธรรม
จิตเข้าไป
ค่ะ ค่ะแล้วควรจะฝึกยังไงต่อคะแบบนี้
ถ้าเขาบวชเขา ก็จะดังอะ
โอ้
เขาออกจากร่างได้ไม่ดังได้ไง ออกไปหาพ่อแม่ได้ออกไปวัดสแกได้อะ
ก็เท่ากับว่าก็คือถ้ายังไม่ได้มีโอกาสบวชเขาปฏิบัติต่อเขาก็จะไปได้ไกลใช่ไหมคะ
ก็ได้อยู่
แต่ถ้าบวชจะดีกว่า
ถ้าบวชก็จะดังก็จะรวยอะ
โอ้สา
สาธุค่ะ
แต่ก็คงยากอะ
แต่ยังไม่จบนะคะเพราะว่าตอนนั้นหนูอยู่วัดสแกแต่หนูอยากกลับเชียงใหม่แล้วค่ะใจหนูคิดถึงธรรมนะคะเพราะว่า ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่หลวงตาไม่ค่อยอยู่ถ้ำเลยหลวงตาอยู่เชียงดาวแล้วหนูคิดถึงหลวงตามากค่ะหนูก็เลยอธิษฐานขอหลวงปู่ว่างั้นหนูขอไปที่เชียงดาว และหนูอ่ะไม่เคยไปเชียงดาวเลยค่ะหลวงตาแต่หนูไปเห็นหลวงตาอย่างนี้เลยค่ะหลวงตากำลังนั่งสวดมนต์อยู่แล้วก็ห้อยเท้าลงมาอย่างเงี้ยหนูก็เลยนั่งกราบหลวงตาแล้วก็ถามหลวงปู่ว่า หนูอ่ะ เขาไม่ดราม่านะคะแต่ว่าหนูพูดแบบในใจว่าหนูอยากกอดหลวงตาได้ไหม แต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่าหนูเป็นผู้หญิงหนูไม่น่าจะทำได้อะค่ะหนูก็เลย แต่ว่าได้ยินเสียงหลวงปู่ตอบกลับมาหลวงปู่บอกว่าได้เองเป็นพรหมเองไม่มีเพศเท่านั้นแหละค่ะหนูเอาหัวไปซุกที่เท้าหลวงตาเลยทันทีแล้วก็รู้สึกว่าการทำครั้งนี้มันแบบเหมือนมีพลังมากเลยค่ะหนูเหมือนได้รับพลังจากฝ่าเท้าหลวงตาที่อยู่บนหัวหนูมากเลย จากนั้นจริงๆหนูไปหลายที่นะคะไปหลายวัดที่หนูลองเทสว่าที่หนูสวดมนต์มันจะไปได้จริงไหมหนูลองไปหลายที่แต่ว่าหนูก็จะประมาณนี้ค่ะ
ว่าหลังไป กองสลากนะฮะ ไปถามเทวดาแถวนั้น
หลวงตาคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันมีคำถามอยู่ก็คือว่าหนูลองเอามาสวดทำที่บ้านแล้วไปไหนไม่ได้เลยค่ะ อยากไปหาหลวงตาที่ถ้ำที่วัดหรือตามสาขาตามที่หลวงตาสวดมนต์ก็ไปไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรคะ
ใช่ <laughs> จำอารมณ์ที่เศร้าๆตรงนั้นได้ไหมที่มันไปอ่ะ
มันเศร้ามากค่ะ
นั่นละจำอารมณ์นั้นได้แล้วมันจะไปเหมือนเดิม
แต่ใช้ความเศร้าได้เหรอคะแต่ว่าหลวงตาบอกว่าให้อารมณ์ดีตอนนั้นหนูไม่ได้อารมณ์ดี
เอ้า ตอนที่เราออกอ่ะมันอารมณ์เศร้าเข้าใจไหม เองก็เอารูปหลวงปู่มาดูละอารมณ์เศร้าๆอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวก็จะออกไปละ
การที่เขาไปได้เพราะว่าตอนเขาเศร้าแล้วเขารู้สึกว่าเขามีแค่หลวงปู่กับเขาเขาก็เลยไปได้
ถูก มันก็ออกไปไง เหมือนคน นิมิตบ่อยๆอ่ะ พวกนิมิตบ่อยๆเนี่ยอย่าลืมมาจำอารมณ์นั้นได้ ให้จำบ่อยๆเวลาสวดในข้างหน้าเนี่ย พอสวดปั๊บก็จำอารมณ์นั้นได้มันก็ไปเองนะ
อารมณ์นั้นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่
ชิน
ชินแล้วก็เราอยู่กับบทสวดกับหลวงปู่แค่นี้หรือเปล่าคะ
ถูก ทำให้มันชิน
ชิน
กับอารมณ์
สาธุค่ะ
อาการอย่างที่หนูเป็นเขามีชื่อเรียกไหมคะเป็นมโนหรือเป็นอะไรคะ
ไม่ใช่มโน มันถอดไปเลยฮะ ไม่ใช่มโนมโนก็คือคิดไปอันนี้เขาไปทั้งตัวไปทั้งจิตเลยไง ไปคุยกับ จิตพ่อแม่เขาด้วยได้ด้วย ดึงพ่อแม่ไปวัดได้ด้วย
ใช่ค่ะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
เก่งมาก
เพราะเขามีสายใยกับพ่อแม่เขาไง อยากให้พ่อแม่เข้าวัด แต่พ่อแม่ก็ยังว่านะ <laughs> ความไม่เคยเขาก็ไม่ขนาดวิญญาณเขายังไม่กราบเลย นามธรรมก็ยังไม่กราบเลยใช่ไหม
เกิดอะไร
อ้าวไม่ได้ถามอีก
ข้างหลังค่ะ
อ้าว หลวงพี่
พอดีถามต่อจากพี่ที่เขาบอกว่าหลวงปู่ให้เรียนวิชาตัวเลขใช่ไหม
นิชาตัวเลข เขาติดต่อหลวงปู่ได้อยู่แล้ว พยายาม ไปหาท่านบ่อยๆ เดี๋ยวท่านจะสอนเดี๋ยวหลวงพ่อท่านสอนได้ทุกเรื่อง มันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคล เอามีอะไรทุก
ฮัลโหลครับ ลองได้ครับ ที่เขาว่า ความรักความผูกพันเนี่ยมันทำให้ เกิดเป็นทุกข์เขาก็เลยเหมือนไม่อยากมีความรักความผูกพันกับอะไรทั้งสิ้น ในปัจจุบันนี้นะ
เขาคิดผิดนะ ตราบใดที่เราอยู่ในกามภพกามภูมิ
ครับ
เรามีกามเป็นแดนเกิดนะตุ เราต้องเข้าใจ
ครับ
ถ้าเราไปติดมากมันก็ไม่ได้ เข้าใจไหม
ครับ
มันต้องเข้าใจเรื่องความรักกับความทุกข์ มันคนละคลื่น เรามีความรัก ใช่ไหมรักคนสักคนหนึ่งแต่มันหนีไปแล้วแหละ เราก็ยังรักมันอยู่
ครับ
ใช่ไหมล่ะ แสดงว่ามันไม่สนใจเราแล้ว มันก็ไปอะแต่เราก็ยังรักมันอยู่ ไม่ใช่เราเป็นทุกข์ไม่ใช่
ครับ
เพราะทุกอย่างไม่ใช่ของใครไง
คือไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสิ่งของเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่
ถูกไม่ใช่ของใคร แม้แต่ร่างกายยังไม่ใช่ของเราเลย
ที่เราเอาไปผูกพันเอาใจไปยึดติดมันไว้
คือเราไม่รู้ไง ถ้าเรารู้เราจะไปคิดเลย
ครับ
จะไปติดเด้อ ไม่ติดไอ้ที่ท่านสวดมนต์ทุกวันเนี่ย ท่านไม่ให้ติดอะไร
ครับ
ให้ติดพรหมอย่างที่เขาว่านะ ติดพรหม พระพรหมไม่มีเพศไม่มีเพศ
ครับ
อารมณ์พรหมก็อารมณ์สบาย อารมณ์ไม่รำคาญ ผัวบ่นก็ไม่รำคาญ เมียบ่นก็ไม่รำคาญ
ครับ
ถึงรำคาญก็ไม่นาน ก็แสดงว่ารักตัวเอง
ครับ
ใช่ไหม
เพราะทุกคนก็ผ่านการติดมาก่อนกว่าจะฝึกเพื่อให้มันไม่ติดได้นะ
ทุกข์ เราติดได้แต่อย่าไปทุกข์กับมันนะ
ติดได้แต่อย่าเป็นทุกข์
ใช่ ถ้าเราอยากเราก็หาใหม่ได้ไง เราก็อย่าไปทุกข์ไงทุกข์กับมันเราก็เป็นทุกข์อ่ะทุกข์มันคือกินธาตุเราแล้วล่ะ
ครับ ครับ
จิตเราทุกข์เนี่ยเพราะจิตเราควบคุมมันอยู่เนี่ยธาตุเราเนี่ย ถ้าเราทุกข์ล่ะ หลวงตาเห็นพ่อเฒ่าที่อยู่แถวบ้านนะ3 ปีแกก็ตายแล้วไง
ครับ
เพราะแกทุกข์เพราะ ลูกแกหายไปไง ใช้เวลา ทุกข์ตลอดเวลา3 ปีแกก็ตายแล้วไง แกทำร้ายตัวเองนะ
ครับ
แล้วเราจะไปทำร้ายทำไมอ่ะ เรารักทุกคนก็แล้วกัน เราเห็นใครเราก็รักนะ
เพราะอย่างทุกการพัดภาคการจากลาเนี่ยหลวงตา
โอ้ไม่
เราทำยังไงมันถึงพิจารณาแบบไหนถึงไม่เป็นทุกข์กับการ
ตามความเป็นจริงไงไม่มีใครไม่ตายหรอกในโลกเนี้ย มันก็เวียนว่ายตายเกิดเป็นตามธรรมชาติอยู่แล้วไง
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ก็เห็นเขาก็ เวลาใครตายเขาก็ทุกข์อ่ะ ไม่ถึง2 วันมันก็หัวเราะแล้ว
ก็ลืม อ๋อ
แต่ช่วงที่เรามันทุกข์มันทุกข์วันสองวันเนี่ยมันกินธาตุ
ครับ เพราะถึงเวลาทุกคนก็จะลืมหายกันไป
ถูกแต่ช่วงที่เขาทุกข์อ่ะมันกินธาตุอยู่แล้วไง
ครับ
ทำให้อายุสั้นนะ
อ๋อ เหมือนตอนเราผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งเราย้อนกลับไปตอนนั้นเห็นตัวเองตอนนั้นโอ้โหไม่น่าเลยนะ
<laughs> ใช่
ครับ ถ้าหากว่าแก่ตัวไปเนี่ยไม่อยากเป็นภาระของใครเลยนะครับหลวงตา
โอ้ยโคตรยาก
ครับ
ถ้าไม่ทำ ไม่มีใครดูแลหรอก แต่ถ้าโคตรง่ายๆก็เอาสูตรหลวงพ่อไป หลวงตาเจอหลวงพ่อ ใหม่ๆนะ ท่านให้พระองค์หนึ่งนะ พระพรหม ให้ไม่ใช่พระพรหมพระสมเด็จ ท่านบอกให้อยู่กับพระ
ครับ
เองไปคิดทั้งโลกโดยอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเองกลับมาที่พระ บ่อยๆ อย่าไปนานเดี๋ยวเองจะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเองจะไปโกรธเขาจะไป อาฆาตเขามันยาวท่านบอก
ครับ
แต่อีกกลับมาช่างมันเถอะ นึกในใจช่างมันเถอะกูอยู่กับหลวงปู่ดีกว่า
ครับ
อยู่กับข้าดีกว่า ประมาณนั้นแหละ ก็เลยกลับมาไวๆไง อยู่กับพระบ่อยๆนี่แหละเลี้ยงชีวิตเองท่านบอกเห็นว่าต้องเรียนหนังสือ
ครับ
หลวงตาถึงไม่เรียนไง น่าจะเรียนอยู่นะพวกมันเรียนนะเพราะมันต้องอัพเงินเดือนไง
ครับ
อัพตำแหน่งไปเรื่อยหลวงตาไม่ได้เรียนเลย สวดมนต์อย่างเดียวนี่แหละ ตอนที่หลวงตาลาออกบวชเพื่อนมันยังว่าเลย
ครับ
บอกมึงนี่ <laughs> โอ้โหตอนนั้นมัน ฟองสบู่กำลัง นั่นนะตุ ทั้งเงินเดือนทั้งโบนัสมันพอมีเลยนะ แต่หลวงตาลาออกก่อนนะ
ครับ
หลวงตาตัดสินใจแล้วว่าหลวงพ่อท่านบอกเองอยู่กับพระเนี่ย ยังไงเองก็รวย
คล้ายๆว่าถ้าเกิดเรามีชีวิตที่มันเป็นประโยชน์ไปเรื่อยๆเนี่ยอนาคตเราก็ไม่เป็นภาระใคร
ถูก อย่าหนีจากพระก็แล้วกันท่านบอก
ครับ
ใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อย โน่นนะอายุมากๆหน่อย50-60นั่นน่ะเองจะเข้าใจนะ
ครับ
ก็เลยมาถึงจุดนี้ไง
แล้วการที่เราไปเจอคลื่นไม่ดีหรือไปกระทบคลื่นไม่ดีเนี่ยเราเลือกที่จะเดินหนีไปเลยเราทำถูกไหม
ถ้าเรา หนีจากคลื่นนั้นได้เร็วๆไม่ต้องเดินก็ได้ ก็อยู่กับสวดมนต์ไง แต่ถ้ามันยังรบกวนอยู่มันไม่ไหวแล้วเนี่ย มันต้องหนีนะ
หนีออกมาก่อน
ใช่
ครับ
หนีมาไกลๆหน่อยแล้วก็ร้องเพลงเอา หรือไม่ก็สวดมนต์ <laughs> อารมณ์ไม่ดีนะมันกินนะ มันสะสมนะกรรมเนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายกรรมพวกเนี้ยถ้ามันไม่ดีมันจะสะสม สะสมที่ละน้อยละน้อยมันก็มากแต่นี่หลวงตาหนีมาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆไง ทีนี้เวลา ป่วยเนี่ยมันก็หายเร็วไง แล้วมันก็จะแก่ช้า
ครับ
แก่ช้ากว่า รุ่นเดียวกันกับหลวงตานะ รุ่นเล่นเดียวกันเนี่ยแถวสกลเนี่ย ไม่มีใครรอดแล้วตายหมดแล้ว ขนาดรุ่นน้องยังตายเลย
ครับ โอ้ มีคนเขาถามว่า คือรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไม่มีความหมายและเขาก็ไม่ได้อยาก้จะ
โอ
คือไม่อยากจะตัดสินใจข้ามการใช้ชีวิตโดยการจบชีวิตไปเลยอยากจะ
โอ้
ทำยังไงดี ยังไงฮะประมาณ
มันต้องพิจารณาว่าโลกนี้มันไม่ใช่ของใคร
ครับ
มันต้องพิจารณาว่า โลกทั้งหมดเนี่ย การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันไม่ใช่ของใครของมนุษย์ทุกคนเนี่ย เรา ชาตินี้เราเป็นอย่างเงี้ยชาติหน้าเราอัปเกรดให้มันใหญ่ก็ได้
ครับ
เกิดเป็นใหญ่ก็ได้รวยก็ได้ แต่มันรวยก็ชาติเดียวนะถ้าไม่ต่อ
ครับ
ไม่มีใครรวยไปเรื่อยๆหรอกถ้าไม่ต่อ เนี่ย หลวงพ่อท่าน สอนให้พิจารณาแล้วให้ท่านให้ไปดูด้วย ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนยากดีมีจนขนาดไหน มันก็เท่าเทียมกับเองนั่นแหละ มันก็ตายมันเอาไปไม่ได้หรอก
ครับ
มันเอาไปแต่เด็กความรู้สึก ใช่ไหมในโลกมันเป็นของใครอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม คุณมาฆ่าตัวตายคุณก็ติดภูมิแล้ว ฆ่าตัวตายนี่ติดภูมิแน่นอนแหละ เป็นสัมภเวสีแน่นอนนะฮะ แล้วสัมภเวสีเนี่ย อายุที่เหลือนะคูณ50เข้าไปนะตุ๊
ครับ
นี่พิสูจน์มาแล้วนะ สมมติว่าเราตายจริงๆนะ60อายุขัยตามกรรมเนี่ย แต่มาตายแต่50นะ
ม
ตายปุ๊บ50คูณเข้าไป
ครับ
นับอายุทิพย์ด้วยนะไม่นับมันอายุมนุษย์นะเพราะมันเป็นทิพย์มา มันอยู่ในชั้นจตุม
อืม
เพราะฉะนั้นพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายเนี่ยเราก็จะเห็น ง่ายๆบางทีมันก็เข้าคน มันอยากกินเหล้ามันก็สิงคนสิงพวกมันอ่ะกูจะกินเหล้าโน่นนี่มันแถวนี้มีเยอะ ผีทั้งหมดในโลกเนี่ยในเนี้ย ไปจากคนทั้งนั้นทุก
ครับ
จะเป็นผีกองกอยจะเป็นผีสารพัดผีเนี่ย ไปจากคนเนี่ย ฆ่าตัวตายนะตกภูมิบอกได้
ครับ
มาสวดมนต์พิสูจน์ให้เข้าใจว่า กู กรรมอะไรกูจึงอยากฆ่าตัวตาย
เพราะอย่างคนที่เขาขาดกำลังใจในการใช้ชีวิตหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเราจะไปดึงเขากลับมายังไงฮะหลวงตา
ไม่จริงหรอกทุกคนมี ประโยชน์มีคุณค่าทุกคน
อืม
เพราะมนุษย์มีรูปมีนาม
ครับ
สามารถจะกำหนดทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิดได้
โอ้
อ้าวก็ถูกนะ
ครับ